ให้เช่าห้องนี้ค่ะ ห้องใหญ่ใหม่สวยค่ะ 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำค่ะ ขนาดพื้นที่ 35 ตารางเมตรค่ะ เครื่องใช้ไฟฟ้าและเฟอร์นิเจอร์จัดเต็มมากๆค่ะ มีในส่วนของโซนพื้นที่นั่งเล่นให้ตรงนี้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ โซฟาค่ะ โต๊ะเก้าอี้มีให้นะ built-in วางทีวีค่ะ มีแอร์ให้ด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ ไม่ต้องกลัวร้อนแน่นอน ไปดูห้องนอนใหญ่กันต่อเลยจ้า ห้องนอนใหญ่เตียง 5 ฟุตนะ พร้อมที่นอนนะ ตู้เสื้อผ้าใหญ่แบบนี้เลย โอ้โห มีแอร์ให้ไม่ต้องกลัวร้อนนะจ๊ะ และนี่เลยค่ะ โต๊ะทีวี แล้วก็ห้องนี้มีระเบียงด้วยนะคะ ตากผ้าได้วิวดีมากเลยจ้า นี่ มองไปเห็นวิวสระว่ายน้ำถัดมาไปดูห้องนอนเล็กกันต่อเลยนะจ๊ะ ห้องนอนเล็กนี่ เตียงมีให้เรียบร้อยพร้อมที่นอนจ้า ตู้เสื้อผ้ามีเหมือนกันไม่น้อยหน้านะจ๊ะ แล้วก็มีในส่วนของนี่เลยค่ะ แอร์มีให้เรียบร้อย ถัดมาเป็นห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำเครื่องทำน้ำอุ่นค่ะ ฉากกั้นกันน้ำกระเด็นค่ะ นี่มีครบหมดเลยเนาะ ใครสนใจเช่าติดต่อมาสอบถามด่วนๆเลยจ้า